เห็นทางแล้วท้อเลย ยังไม่สุดลงไปอีก ได้ยินเสียงน้ำแล้ว สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับ ว่านว่าได้ค่ะตอนนี้ว่านอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะแล้วก็วันนี้เนี่ยเรียกได้ว่าทริปนี้จะพาทุกคน ไปพักที่พักลับๆเข้าป่าเป็นที่พักแบบติดริมธารนะคะ แล้วการเดินทางจะเป็นอย่างไรที่พักจะเป็นยังไงอาหารการกินเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวตามไปดูกันเลยค่ะ ตามมาตามมา ก็ จอดรถเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ด้านหน้าข้างบน แล้วก็เดี๋ยวเราจะเดินลงไป ทางนี้ นี่ข้างล่างข้างหลังนี่ ไปกันแบกของก่อน โอ้ย เดินลงไปเรื่อยๆ อึ๊บ คนแถวนี้เขาบอกว่า ที่พักเรา เดินลงไปสุดเลยจ้ะ อึ๊บ เห็นทางแล้วท้อเลย ยังไม่สุดลงไปอีก ได้ยินเสียงน้ำแล้ว ฮัลโหล ว่ายังไงหมาน้ำตก มีหมาน้ำตกด้วย ไปจ้า คิดว่าน่าจะใช่อึ๊บ ทันทดาน ถึงแล้วค่ะ ธารชีวี เย้ เหนื่อยสุดๆ อ่ะ เดี๋ยวไปเช็คอินก่อน เดี๋ยวค่อยว่ากันต่อนะจ๊ะ บ๊ายบาย ไปค่ะ ไปดูห้องพักกันว่าจะเป็นยังไงบ้าง ห้องพักไว้อยู่ชั้น2 ขึ้นบันไดก่อน อึ๊บ โอเค ขึ้นมาชั้น2แล้ว หุย ข้างบนก็บรรยากาศดีนะ นี่ เป็นไง เราบอกแล้ว ในป่าติดน้ำ ติดน้ำจริงๆทุกคน ลำธารเล็กๆ ไปค่ะ ดูห้องพัก ในส่วนของห้องพักค่ะ ไปดูกันว่าเป็นยังไงบ้าง ตรงนี้ก็เป็นชั้น2เนาะ ต้องเดินเงียบๆ เดี๋ยวข้างล่างได้ยิน เป็นห้องขนาดเท่ากันหมดเลย 3 ห้อง ริมสุดห้องเราจ้ะ ทาดา ด้านในห้องพักค่ะ ก็จะเป็น 2 เตียง มีพัดลมให้ แล้วก็ด้านนี้เป็นห้องน้ำในตัว มีผ้าเช็ดตัวให้ด้วย น้ำดื่ม ก็ด้านนอกก็จะมีชากาแฟน้ำเปล่าบริการให้นะคะ คืนนี้ก็นอนนี่แหละ เนาะ แล้วก็เดี๋ยวไปรอดูกันว่าอาหารเย็นที่นี่จะเป็นยังไง อร่อยแน่แค่ไหน รอชมเลยค่ะ เรากินด้วย ขอตัวไปพักผ่อนก่อนนะ บ๊ายบาย <sighs> ไปค่ะ ขึ้นไปดู ห้อง ชั้น 3 บนสุด เป็นห้องใต้หลังคา ซึ่งเขาบอกว่ามันเป็น ห้องใหญ่ นอนได้เยอะถึง 12 คน โอ้โห ก็คือใต้หลังคาจริงๆแหละ มีห้องน้ำข้างนอก ชวง ทานทาดา เป็นอย่างนี้ค่ะ มีห้องน้ำในตัวด้วย 6 เตียงจุกๆไปเลยจ้า สำหรับใครที่มาเป็นแก๊งก็ เหมาะมากค่ะ อากาศเย็นสบายดีค่ะ เพราะว่ามันอยู่ในป่า แล้วก็ติดลำธารก็จะแบบมีความแบบเย็นๆ สบายๆ โฮมสเตย์อะเนาะ ไปลงไปนั่งเล่นข้างล่างกันดีกว่าค่ะ ตรงนี้ชั้น 1นะคะ ด้านล่างของที่พักก็จะเป็น feel แบบ บ้านมากๆ โฮมสเตย์ ออกมาที่ระเบียงชั้น 1ก็จะได้อีก feel หนึ่ง มีที่ให้นั่งชมวิว <laughs> จิบชากาแฟกินน้ำนั่งเล่นใดๆแถวนี้บริเวณนี้ได้นะคะ น้องทำอะไรอ่ะ น้องทำอะไรอ่ะ แมวป่า ขอลงมาย่ำน้ำหน่อย ลำธารตรงหน้าที่พักของเรานะคะ ตรงเนี้ยลงมาเดินเล่นได้เลยอ่ะ แบบย่ำน้ำได้ น้ำโคตรเย็น เย็นมากอ่ะ เท้าชาไปแล้วอ่ะ ไม่ได้ลึกนะเดินได้ แต่ว่าต้องระวัง โอ๊ย น้ำเย็นมากอะนี่มองกลับไปจากตรงนี้ก็จะเห็นที่พักของเรานะคะ เห็นไหม นี่เป็นบ้าน2ชั้น ซึ่งว่านอนอยู่ข้างบน บรรยากาศดีมาก เย็นสบาย แต่คือน้ำเย็นมากไม่ไหวแล้วอะ เอาละค่ะ ตอนนี้ว่านก็มายืนอยู่ที่หน้าที่พักของเราเลยนะคะ บ้านธารชีวีนั่นเอง ก็บอกได้ว่าบรรยากาศตรงนี้คือเย็นสบายแล้วก็ร่มรื่นมากๆนะคะ ใครสนใจก็เซิร์ชแล้วก็มาลองพักกันได้นะคะ เยี่ยมเลย พักผ่อนที่แท้ทรู แล้วก็ตรงนี้นะคะเป็นบรรยากาศบริเวณรอบๆที่พักของว่านในวันนี้โฮมสเตย์บ้านธารชีวี ก็จะมีลำธารสองด้าน มีบ้านพักเรา ลำธารยาวถึงนู่นเลย แล้วก็อีกด้านหนึ่งก็จะเป็นแบบ โฮมสเตย์ต่างๆ บรรยากาศดีค่ะ เหมาะกับการพักผ่อน แล้วก็เดี๋ยวไปเที่ยวกันต่อดีกว่า มานั่งรอที่โต๊ะแล้วค่ะ รออาหารเย็น ที่นี่เขาก็จะมีเตรียมอาหารเย็นไว้ให้ด้วย เดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นอะไร คือตอนนี้อากาศเย็นมาก เย็นแบบ มือเย็นเท้าเย็นไปหมดแล้วค่ะ บรรยากาศตอนเย็นก็จะเป็นเหมือนเดิม ร่มรื่นเหมือนเดิม มาแล้วค่ะ ยกมาให้เรื่อยๆ
โอ
เขาบอกไม่พอเพิ่มได้ด้วยอ่ะ
้อิ่มแน่
เดี๋ยวเราตั้งโต๊ะให้ครบก่อนแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าที่นี่เย็นนี้มีอะไรกินบ้าง ได้เวลาอาหารเย็นแล้วค่ะทุกคนที่นี่นะคะเขาก็จะมีอาหารเย็นจัดไว้ให้ในเซ็ตเนาะถ้าฟรีอาหารเย็นก็จะเป็นชุดหน้าตาแบบนี้ค่ะทาดา ที่เขาเตรียมไว้ให้ก็จะมีเป็นอาหารเหนือ เมืองเมืองเลยนี่น่าจะเป็นลาบคั่วค่ะ ต่อมา หน้าตาแบบนี้ฮังเลค่ะ ยังไม่หมด นี่ อันนี้เรียกได้ว่าอาหารเมืองจริงๆนะคะ เป็นเซตไส้อั่วผัก น้ำพริกหนุ่มแคบหมู ขาดไม่ได้จริงๆค่ะ ถามว่ากินกับอะไร กินกับข้าวเหนียว แล้วก็เมื่อกี้เขาในครัวเขาแอบกระซิบมาว่าวันนี้แม่เขาทำให้พิเศษ นี่เขามีต้มจืดมาให้ด้วย ร้อนๆจ้า เป็นต้มจืด เต้าหู้ผักกาดขาวหมูสับ น่าทานมากเลยอ่ะ เอ้า มาเพิ่ม มาค่ะ อันนี้อะไรคะ
ยำจิ้นไก่ค่ะ
ยำจิ้นไก่ ก็จะเป็นอย่างนี้ เป็นแบบต้มยำไก่ เหมือนต้มยำ น่ากินมากมากผลไม้ด้วยล่ะคะ ขอบคุณนะคะ ส้มหล่น อ่ะ ถ้าใครอยากทานเพิ่มเติมนอกเหนือจากนี้นะคะ ก็จะมีเมนูหมูกระทะ หรือว่าสุกี้ก็สั่งเพิ่มได้ ถ้างั้นมื้อเย็นนี้ขอตัวไปกินก่อนนะทุกคน แล้วเจอกันใหม่ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย กินก่อน แล้วก็ต้องไส้อั่วก็ต้องน้ำพริกหนุ่มอะเนาะเนี่ย งำ Morning ค่ะทุกคนตื่นแล้ว เราจะลงไปทานข้าวเช้ากัน เราจะดูว่า เขาเตรียมอะไรไว้ให้เราทานบ้างเช้านี้ อุ้ยหนาว ไปจ้า ว้าว อุ้ยข้าวเช้า แม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เช้านี้มีอะไรให้ทาน
วันนี้มีข้าวต้มค่ะมีข้าวต้มจ้ะมีข้าวต้มหมู
อ๋อเป็นข้าวต้มเนาะ โอเค รอกินนะคะ
ค่ะ แล้วมีขนมปัง
มีขนมปังด้วยโอ้
ขนมปังมีขนมปังแล้ว
ชากาแฟ
ชากาแฟค่ะ
โอเคได้ หนูไปกินข้าวก่อนนะคะขอบคุณค่ะ
ทานได้เลยค่ะ ทานได้เลยค่ะ <laughs> พร้อมแล้วค่ะ
แม่เขาบอกพร้อมแล้วทุกคน ทางเราก็พร้อมกินเช่นกัน นั่งรอแป๊บนึงค่ะ ขอทำใจก่อนเพราะว่าหนาวมาก อุ้ย เดี๋ยวจะไปตักข้าวมากิน เราจะเริ่มจาก ขอกินกาแฟก่อน ร้อนๆกับอากาศเย็นๆ ขอเริ่มจากการกินกาแฟก่อนเลยค่ะ ดีมาก กาแฟเขาก็มีเตรียมไว้ให้นะคะ โอ้ยจิบกาแฟก่อนหนึ่ง ก็ต้องทานคู่กับขนมปังปิ้ง นี่ เขาก็มีเตรียมไว้ให้เช่นเดียวกัน ก็จะมีเป็นนมข้น เป็นช็อกโกแลต แล้วก็มีแจมสตรอเบอรี่ กินเลย อาหารเช้าอะเนาะ เราเริ่มต้นจากเบาๆก่อน เดี๋ยวเราจะไปข้าว ให้ยังไงมา ตื่นแล้วเหรอ ขึ้นมา มาขึ้นมาเจ้าอาวาสมา อย่าบอกว่าไม่มีใครไม่เคยกิน ปังเส้นโอติง มื้อเช้าที่เรารอคอยค่ะ ข้าวต้มหมู แล้วก็มีหมูยอด้วย นี่ ผักพร้อมกระเทียมเจียวพร้อม ขออภัยในความพริกนะคะ หอม มันดีมาก หอมสุกเขาก็มีความหอมซุปกระดูกหมูเนาะ ข้าวต้มยำเช้าค่ะ หมูสับปรุงรสพริกไทย อร่อยค่ะ มื้อเช้าที่ทานชีวีดีมากเลยค่ะ เมื่อกี้แม่บอกว่าใครไม่อิ่มเพิ่มได้ ไปแล้วค่ะ ขอตัวไปกินข้าวก่อน เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับที่พักทานชีวีนะคะ ก็ถ้าใครสนใจจะมาพักที่นี่นะคะ ก็สามารถ search ได้เลยกับบ้านทานชีวีนะคะ ที่นี่ก็จะอยู่กันแบบง่ายๆ มีพี่ที่ดูแลที่นี่แล้วก็มีป้าที่คอยทำอาหารให้นะคะ อยู่ 2-3 คนอบอุ่นน่ารักมากๆนะคะ แล้วก็ใจดีมากๆด้วยดูแลแบบดีใกล้ชิดเพราะว่าเป็นแบบโฮมสเตย์เล็กๆเนาะเอาเป็นว่าถ้าใครสนใจนะคะ อยากมาพักผ่อนที่นี่ว่านแนะนำเลยเนาะสำหรับใครที่สนใจนะคะ ที่พักเล็กๆ อยู่ในป่าติดลำธารบรรยากาศดีอากาศเย็นสบายสนใจก็ search ได้เลยนะคะกับบ้านทานชีวี เอาละค่ะ ใครที่ดูแล้วเป็นกำลังใจให้ว่านหน่อยนะคะ กดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์มาคุยกันได้เลย อย่าลืม Subscribe ด้วย แล้วติดตามตอนต่อไปว่าจะไปเที่ยวไหนกันค่ะ วันนี้ขอตัวไปก่อนนะคะ แล้วพบกันกับว่านว่าได้ค่ะ บ๊ายบาย